สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในห้องข่าวข้างบ้านนะครับ พื้นที่ที่เราจะมานั่งล้อมวงคุยกันถึงเรื่องราวใหญ่ ๆ ที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรา ด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายๆเหมือนเพื่อนคุยกัน คุณผู้ฟังครับ ถ้าเปรียบการเมืองไทยตอนนี้เหมือนละครเวทีเรื่องยาวๆสักเรื่องหนึ่ง ต้องบอกเลยว่า เรากำลังเดินทางมาถึงองก์ที่เข้มข้นที่สุดเลยก็ว่าได้ ตัวละครแต่ละตัวกำลังเชือดเฉือนบทบาทกันอย่างถึงพริกถึงขิง และมีฉากสำคัญฉากหนึ่งที่เพิ่งจะเปิดม่านไปสดๆร้อนๆ และฉากนี้แหละครับ ที่อาจจะกำหนดทิศทางของเรื่องราวทั้งหมดนับจากนี้ไปเลยทีเดียว ฉากที่ว่านั้นก็คือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ เกี่ยวกับเส้นทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 ครับ ก่อนหน้านี้เราทุกคนต่างก็เฝ้ารอกันอยู่ใช่ไหมครับว่า ตกลงแล้วการจะสร้างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาทั้งฉบับเนี่ย มันจะต้องทำยังไงกันแน่ ต้องทำประชามติกี่ครั้ง แล้วเราในฐานะประชาชนจะมีสิทธิ์เลือกคนที่จะมาเขียนกฎหมายสูงสุดของประเทศ ด้วยมือของเราเองได้หรือไม่ และในที่สุดครับศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ให้คำตอบออกมาแล้วครับ ซึ่งคำตอบนี้มันก็มีทั้งส่วนที่ทำให้หลายฝ่ายโล่งใจ และส่วนที่สร้างความท้าทายใหม่ขึ้นมาพร้อมๆกัน ศาลท่านบอกว่า การจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อร่างฉบับใหม่ทั้งฉบับนั้น จะต้องมีการทำประชามติถึง 3 ครั้งครับ แต่ท่านก็ใจดีนะครับ บอกว่าครั้งที่ 1 กับครั้งที่2เนี่ยสามารถรวบจัดพร้อมกันได้เลย เท่ากับว่าในทางปฏิบัติแล้วก็จะเหลือแค่ 2 ครั้งเท่านั้น แต่ประเด็นที่กลายเป็นระเบิดเวลาลูกใหม่ขึ้นมาทันทีก็คือศาลท่านวินิจฉัยว่า รัฐสภาไม่สามารถที่จะให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ หรือสสร โดยตรงจากประชาชนได้ โอ้โห พอเจอประโยคนี้เข้าไปเท่านั้นแหละครับ เกมการเมืองที่กำลังเดินอยู่ก็สะดุดกึกทันที เพราะมันไปขัดกับแนวทางที่พรรคการเมืองฝ่ายค้าน โดยเฉพาะพรรคประชาชน เคยตั้งธงเอาไว้เลยว่า หัวใจสำคัญของการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ คือการคืนอำนาจให้ประชาชนได้เลือกสสรด้วยตัวเอง พอสถานการณ์ออกมาเป็นแบบนี้ คนที่ขยับตัวเร็วที่สุด และแสดงท่าทีแข็งกร้าวที่สุดในทันที ก็คือพรรคประชาชนครับ ทันทีที่คำวินิจฉัยออกมา หัวหน้าพรรคประชาชน คุณเท้ง ณัฐพงษ์ เรื่องปัญญาวุฒิ ก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวอย่างเร่งด่วนเลยครับ เหมือนกับรู้ดีว่า หากปล่อยให้เรื่องนี้คาราคาซัง หรือปล่อยให้เกิดความคลุมเครือแม้แต่นาทีเดียว พวกเขาอาจจะตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบในเกมนี้ทันที คุณเท้งออกมาพร้อมกับข้อเรียกร้องที่ชัดเจนและเฉียบขาด2ข้อ ส่งตรงไปยังพรรคร่วมรัฐบาล โดยเฉพาะพรรคแกนนำอย่างพรรคภูมิใจไทยครับ ข้อแรก เขาบอกว่าเพื่อให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเดินหน้าต่อไปได้โดยไม่สะดุด ทุกพรรคการเมืองควรจะต้องรีบยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในหมวด 15 ของตัวเอง เข้ามาสู่การพิจารณาของรัฐสภา โดยเร็วที่สุด ควรจะไม่เกินสัปดาห์หน้าด้วยซ้ำ คุณเท้งย้ำนะครับว่า ตอนนี้พรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทย ได้ยื่นร่างของตัวเองไปเรียบร้อยแล้ว แต่คนที่ยังไม่ได้ยื่น และเป็นคนสำคัญที่สุดในเกมนี้ ก็คือพรรคภูมิใจไทย ในฐานะพรรคแกนนำรัฐบาลนั่นเอง ดังนั้นขอให้พรรคภูมิใจไทยรีบเสนอร่างของตัวเองเข้ามาซะ อย่าได้ชักช้า และข้อที่ 2 คุณเท้งบอกว่าให้ทุกพรรคช่วยกันผลักดันให้มีการเปิดประชุมรัฐสภา เพื่อพิจารณาเรื่องนี้เป็นการด่วน ภายในเดือนกันยายนนี้เลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องรอให้รัฐบาลแถลงนโยบายก่อนด้วยซ้ำ ทำไมถึงไม่ต้องรอ เพราะคุณเท้งให้เหตุผลว่าการแก้รัฐธรรมนูญมันเป็นเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติ คือเรื่องของสสและสวในสภา มันไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับฝ่ายบริหารหรือรัฐบาล ดังนั้นจึงสามารถเดินหน้าทำไปได้เลย ไม่ต้องรอพิธีรีตองอะไรอีกต่อไป คุณผู้ฟังเห็นไหมครับว่า นี่คือการเดินเกมที่รวดเร็วและดุดันมากๆของพรรคประชาชน มันคือการส่งสัญญาณเตือนไปยังพรรคภูมิใจไทยอย่างชัดเจนว่า อย่าคิดจะเล่นเกมยื้อเวลาเด็ดขาด เพราะทุกนาทีที่เสียไป มันหมายถึงความเสี่ยงที่การทำประชามติรอบแรก พร้อมกับการเลือกตั้งทั่วไปภายใน 4 เดือนข้างหน้า อาจจะเกิดขึ้นไม่ทันตามข้อตกลง และประโยคเด็ดที่กลายเป็นพาดหัวข่าวในทุกสำนักเลย ก็คือตอนที่นักข่าวถามว่า แล้วถ้าเขาไม่ทำล่ะ ถ้าพรรคภูมิใจไทยเขาบ่ายเบี่ยง ไม่ยอมทำตามข้อเรียกร้องล่ะ คุณเท้งตอบกลับมาทันทีเลยครับ ด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่า ถ้าหากมีความพยายามที่จะบิดพลิ้วข้อตกลงที่ให้ไว้ พรรคประชาชนก็พร้อมที่จะใช้เสียงสสทั้ง 143 เสียงที่มีอยู่ในมือ เพื่อล้มรัฐบาลของคุณอนุทินทันที โอ้โห นี่ไม่ใช่แค่การขู่แล้วนะครับ แต่มันคือการประกาศจุดยืนที่ชัดเจนเลยว่าพรรคประชาชนกำลังเดิมพันทุกอย่างไว้กับเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ และพวกเขาก็เชื่อว่าตัวเองมีอำนาจต่อรองที่สูงมากพอ ที่จะทำให้รัฐบาลเสียงน้อยต้องยอมทำตาม เกมนี้มันก็เลยกลับมาตึงเครียดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ มันกลายเป็นเกมวัดใจกันระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทย ว่าใครจะแน่กว่ากัน ฝ่ายหนึ่งก็ถือไพ่ 143 เสียง ที่สามารถชี้ชะตารัฐบาลได้ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็กุมอำนาจรัฐเอาไว้ในมือ แล้วคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมา มันเป็นอุปสรรคที่แท้จริง หรือเป็นเพียงแค่ข้ออ้างที่ฝ่ายการเมืองจะหยิบยกขึ้นมาเพื่อต่อรองผลประโยชน์กันแน่ แล้วเส้นทางสู่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่พรรคประชาชนวางเอาไว้ มันยังมีความเป็นไปได้อยู่มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกในรายละเอียดของคำแถลงการณ์และแผนการปลดล็อกรัฐธรรมนูญของพรรคประชาชนกันต่อนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วพวกเขาวางเกมนี้ไว้อย่างไร
เอาละครับ พอเราเห็นท่าทีที่แข็งกร้าวของพรรคประชาชน ที่ประกาศกร้าวว่า ถ้าบิดพลิ้ว พร้อมล้มรัฐบาลแล้วนั้น ทีนี้เรามาเจาะลึกกันในรายละเอียดของคำแถลงการณ์ของคุณเท้ง ณัฐพงษ์กันดีกว่าครับ ว่าจริง ๆ แล้ว แผนการปลดล็อกรัฐธรรมนูญที่เขาวางไว้นั้น มันมีหน้าตาและขั้นตอนเป็นอย่างไร แล้วมันยังมีความเป็นไปได้อยู่มากน้อยแค่ไหน ภายใต้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ อย่างแรกเลยต้องย้ำกันอีกครั้งว่า เป้าหมายสูงสุดของพรรคประชาชนยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง นั่นก็คือการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยสภาที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน หรือสสร ซึ่งเงื่อนไขนี้ถูกระบุไว้อย่างชัดเจนในข้อตกลง หรือ MOU ที่ทำร่วมกับพรรคภูมิใจไทยครับ ทีนี้พอศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าต้องทำประชามติ2ครั้ง โดยรวบครั้งที่ 1 กับ 2 เข้าด้วยกัน ทางพรรคประชาชนก็ไม่ได้มองว่าเป็นปัญหาใหญ่ครับ เพราะพวกเขาก็คาดการไว้อยู่แล้วว่า ยังไงก็ต้องทำอย่างน้อย 2 ครั้ง ตามคำวินิจฉัยเดิมเมื่อปี 2564 อยู่แล้ว กรอบเวลา 4 เดือนที่วางไว้ในข้อตกลง ก็คือกรอบเวลาที่เผื่อไว้สำหรับสถานการณ์แบบนี้เรียบร้อยแล้ว แผนการที่พวกเขาวางไว้จึงเป็นแบบนี้ครับ พวกเขาต้องการจะจัดประชามติรอบที่ 1 ให้เกิดขึ้นพร้อมกันกับวันเลือกตั้งทั่วไป ที่จะเกิดขึ้นหลังจากการยุบสภาภายใน 4 เดือนข้างหน้านี้เลยครับ นี่เป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นก 2 ตัวนะครับ 1. คือช่วยประหยัดงบประมาณแผ่นดินมหาศาล และ 2. คือช่วยกระตุ้นให้พี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์กันมากขึ้นด้วย โดยคำถามในประชามติรอบแรกนี้ จะเป็นการถามพร้อมกัน 2 ประเด็นในคราวเดียวเลยครับ คือ ประเด็นที่ 1 เห็นด้วยหรือไม่ว่าประเทศไทยสมควรจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และประเด็นที่ 2 เห็นด้วยหรือไม่กับวิธีการและเนื้อหาในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ตามร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวด 15 ที่รัฐสภาให้ความเห็นชอบ ส่วนประชามติรอบที่ 2 นั้น ก็จะเกิดขึ้นหลังจากที่สสร ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อถามประชาชนเป็นครั้งสุดท้ายว่า จะรับรองร่างฉบับนั้นหรือไม่ ฟังดูเหมือนจะเป็นแผนการที่ลงตัวใช่ไหมครับ แต่มันก็มาติดปัญหาใหญ่ที่ผมได้เล่าไปในตอนแรก นั่นก็คือประโยคที่ว่า รัฐสภาไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยตรงได้ ประโยคนี้ถ้าฟังเผินๆ มันก็เหมือนกับเป็นการปิดประตูตายเลยนะครับสำหรับแนวคิดที่จะให้มีสสรที่มาจากการเลือกตั้ง 100%แต่ทางพรรคประชาชนเขาไม่ได้มองแบบนั้นครับ พวกเขาพยายามจะตีความและหาช่องทางทางกฎหมายที่ยังพอจะเป็นไปได้อยู่ นี่คือการตีความที่ชาญฉลาดมากนะครับ พวกเขามองว่าคำวินิจฉัยของศาลใช้คำว่าโดยตรง ซึ่งคำว่าโดยตรงเนี่ยแหละครับ คือหัวใจสำคัญ พวกเขาเลยเสนอทางออกว่า มันอาจจะยังมีการออกแบบกระบวนการที่เป็นไปได้อยู่ เช่น ให้ประชาชนเลือกตั้งสสรเข้ามาเหมือนเดิม ให้สสรชุดนั้นไปยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมา แต่แทนที่สสรจะส่งร่างนั้นไปให้ประชาชนลงประชามติโดยตรง ก็ให้สสรส่งร่างนั้นกลับมาให้รัฐสภา คือสสและสว เป็นผู้พิจารณาให้ความเห็นชอบก่อนหนึ่งชั้น แล้วจึงค่อยให้รัฐสภาเป็นผู้ส่งร่างนั้นไปทำประชามติกับประชาชนเป็นขั้นตอนสุดท้าย ด้วยการเพิ่มขั้นตอนให้รัฐสภาเข้ามาเป็นคนกลางแบบนี้ มันก็อาจจะถือได้ว่า กระบวนการทั้งหมดนั้นไม่ได้เป็นการให้ประชาชนเลือกผู้ร่าง แล้วส่งไปลงมติโดยตรงอีกต่อไป เป็นการพยายามหาทางออกทางกฎหมายที่น่าติดตามมากครับว่า สุดท้ายแล้วจะสามารถทำได้จริงหรือไม่ เอาละครับ นี่คือแผนการทั้งหมดที่พรรคประชาชนวางไว้ ซึ่งแน่นอนว่าแผนการทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากไม่ได้รับความร่วมมือจากพรรคแกนนำรัฐบาล ทีนี้เราลองมาฟังมุมมองจากฝั่งรัฐบาล โดยนายกรัฐมนตรี คุณอนุทิน ชาญวีรกูลกันบ้างครับ คุณอนุทินก็ออกมายืนยันเสียงแข็งเลยนะครับว่า ทุกอย่างจะเป็นไปตามข้อตกลงที่ได้ให้สัญญากันไว้แน่นอน ท่านย้ำด้วยนะครับว่า สิ่งที่ทำร่วมกับพรรคประชาชนนั้น มันไม่ใช่แค่ MOU หรือบันทึกความเข้าใจทั่วไปเท่านั้น แต่มันควรจะเรียกว่า Agreement ซึ่งมีความหมายว่าข้อตกลงที่ผูกมัดกันอย่างจริงจังและเป็นทางการมากกว่า ท่านบอกว่าไม่ต้องกังวลเลย เมื่อครบ 4 เดือน ท่านยุบสภาทันทีแน่นอน เพราะนี่คือเจตนารมณ์ร่วมกันของทั้งสองพรรคอยู่แล้ว ที่เห็นว่าทางออกที่ดีที่สุดของสภาชุดนี้คือการยุบสภา แต่ท่านก็ทิ้งท้ายไว้น่าสนใจครับว่า การแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเป็นเรื่องของสภา ภายในกรอบเวลา 4 เดือนนี้ ถ้าทำได้ก็จะเป็นไปตามขั้นตอน แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องค้างเอาไว้ก่อน แล้วหลังจากยุบสภาไปแล้ว ทุกพรรคก็ค่อยไปหาเสียงกับพี่น้องประชาชนอีกทีว่า แต่ละพรรคมีแนวทางแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างไร ประโยคนี้แหละครับ ที่เป็นจุดที่น่าจับตามอง มันคือทางออกของรัฐบาลหรือเปล่า มันเหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณไกลๆหรือไม่ว่า หากกระบวนการในสภามันมีความล่าช้าหรือซับซ้อนเกินไป ก็มีความเป็นไปได้ว่า การแก้ไขรัฐธรรมนูญอาจจะเกิดขึ้นไม่ทันก่อนการยุบสภา มันก็เลยกลายเป็นเกมวัดใจกันอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่า ฝ่ายหนึ่งก็พยายามเร่งทิศวิถีทางให้เกิดขึ้นทันที ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็รับปากในหลักการ แต่ก็ทิ้งเงื่อนไขเรื่องเวลาเอาไว้เป็นทางถอยเช่นกัน เอาละครับ พอเราเห็นท่าทีของทั้งสองฝ่ายแล้ว ฝ่ายหนึ่งก็เร่งเครื่องเดินหน้าเต็มกำลัง ขีดเส้นตายชัดเจน พร้อมกับคำขู่ว่า ถ้าบิดพลิ้วก็พร้อมจะล้มรัฐบาลได้ทุกเมื่อ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็รับปากในหลักการใหญ่ แต่ก็ยังทิ้งเงื่อนไขเรื่องเวลาเอาไว้เป็นทางหนีทีไล่ มันคือเกมวัดใจที่ตึงเครียดและน่าติดตามอย่างยิ่ง เพื่อที่จะให้เราเห็นภาพรวมของแผนที่อันซับซ้อนนี้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น มีนักวิเคราะห์การเมืองขั้นหนึ่งได้สรุปโรดแมปหรือเส้นทางการปลดล็อกรัฐธรรมนูญของพรรคประชาชนเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจครับ เป้าหมายสูงสุดนั่นชัดเจนมาก นั่นก็คือการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่มาจากสสรที่ประชาชนเป็นผู้เลือก และที่สำคัญคือ เป้าหมายนี้ไม่ใช่แค่นโยบายลอยๆ อีกต่อไปแล้ว แต่มันถูกผูกมัดเอาไว้ด้วยข้อตกลงทางการเมือง ที่มีชะตากรรมของรัฐบาลเป็นเดิมพัน กติกาใหม่ของเกมที่เพิ่งถูกกำหนดโดยศาลรัฐธรรมนูญ ก็คือจะต้องมีการทำประชามติ2ครั้ง ซึ่งพรรคประชาชนก็ไม่ได้มองว่าเป็นอุปสรรค เพราะได้วางแผนรองรับสถานการณ์นี้เอาไว้แล้ว กลยุทธ์สำคัญก็คือ การพยายามเชื่อมโยงการทำประชามติครั้งแรก เข้ากับปฏิทินการเมืองใหญ่ นั่นก็คือการจัดให้เกิดขึ้นพร้อมกับวันเลือกตั้งทั่วไปเลย เพื่อประหยัดทั้งงบประมาณ และกระตุ้นให้คนออกมาใช้สิทธิ์ และความท้าทายที่ใหญ่ที่สุด ก็คือการหาทางออกทางกฎหมาย ให้กับประเด็นที่มาของสสร ซึ่งพวกเขาก็ตีความว่ายังพอมีช่องทางอยู่ ไม่ได้ถูกปิดประตูตายไปซะทีเดียว แต่บทสรุปของนักวิเคราะห์ท่านนี้ก็ย้ำเตือนในสิ่งที่เราคุยกันไปครับว่า แผนการทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อได้รับความร่วมมือจากพรรคแกนนำรัฐบาลอย่างพรรคภูมิใจไทยเท่านั้น พรรคประชาชนเพียงพรรคเดียว ไม่สามารถผลักดันเรื่องนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ และนี่คือจุดที่ทำให้การเมืองไทยในอีก 4 เดือนข้างหน้านี้ น่าจับตามองมากที่สุดครับ คุณผู้ฟังจำได้ไหมครับว่าคุณอนุทินพยายามย้ำคำพูดของท่านอยู่เสมอว่า ข้อตกลงนี้ไม่ใช่แค่ MOU แต่คือ Agreement ทำไมท่านถึงต้องเจาะจงใช้คำนี้ ในทางการเมืองแล้วคำว่า Agreement หรือข้อตกลง มันมีน้ำหนักและความรู้สึกที่ผูกมัดกว่า MOU หรือบันทึกความเข้าใจเยอะเลยครับ มันคือการแสดงออกให้เห็นว่า นี่ไม่ใช่แค่การจดบันทึกว่าเราเข้าใจตรงกันนะ แต่มันคือสัญญาที่ให้ไว้ต่อกันอย่างเป็นทางการ และที่สำคัญไปกว่านั้น สัญญาฉบับนี้ไม่ได้มีคู่สัญญาแค่พรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันได้กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า สัญญาประชาคมไปโดยปริยาย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าข้อตกลงทั้งหมดนี้ มันถูกประกาศออกมาให้สาธารณชนรับรู้กันอย่างกว้างขวาง พี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้รับรู้ถึงเงื่อนไขนี้ และกลายเป็นสักขีพยานของสัญญาฉบับนี้ไปแล้วเรียบร้อย ดังนั้นหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เกิดเบี้ยวหรือบิดพลิ้วสัญญาฉบับนี้ขึ้นมา ผลกระทบที่ตามมา มันจะรุนแรงกว่าที่คิดเยอะเลยครับ ผลกระทบอย่างแรกก็คือผลกระทบทางการเมืองโดยตรง อย่างที่คุณเท้งได้ประกาศกร้าวไว้ว่าพรรคประชาชนพร้อมจะใช้ 143 เสียงที่มีอยู่ ล้มรัฐบาลเสียงน้อยของคุณอนุทินได้ทันที ซึ่งนั่นจะสร้างความวุ่นวายทางการเมืองขึ้นมาอีกระลอกใหญ่อย่างแน่นอน และผลกระทบอย่างที่สองซึ่งอาจจะน่ากลัวกว่าในระยะยาว ก็คือผลกระทบจากประชาชนผู้เป็นสักขีพยานนี่แหละครับ พรรคการเมืองที่ผิดสัญญาประชาคม จะถูกสังคมประณาม จะสูญเสียความน่าเชื่อถือ และที่สำคัญที่สุด คือจะถูกลงโทษอย่างสาสม ในสนามเลือกตั้งครั้งต่อไปอย่างแน่นอน ชื่อของพรรคที่บิดพลิ้ว จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์การเมืองไทย แบบไม่น่าจดจำไปอีกนานแสนนานเลยครับ นี่คือกติกาการเมืองรูปแบบใหม่ที่น่าสนใจมากนะครับ มันคือการยกระดับมาตรฐานทางการเมือง ที่คำพูดและสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนนั้น มีราคาที่ต้องจ่าย และราคาที่ว่านั้นก็สูงมากซะด้วย สุดท้ายแล้วทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญกับชีวิตของพวกเราทุกคนล่ะครับ ก็เพราะว่าพวกเราต่างก็รู้ดีว่า รัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 ที่เราใช้อยู่นั้น มันมีจุดบกพร่อง มีปัญหา และเป็นต้นตอของความขัดแย้งทางการเมืองมาอย่างยาวนาน การมีความหวังที่จะได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่มาจากเจตนารมณ์ของประชาชนอย่างแท้จริง มันก็คือความหวังที่จะได้เห็นประเทศไทย ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นนั่นเอง ดังนั้น เกมการเมืองที่เดิมพันสูงลิ่วครั้งนี้ จึงไม่ใช่เรื่องของพรรคการเมืองอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือเดิมพันอนาคตของพวกเราทุกคน ก็ต้องคอยติดตามกันอย่างใกล้ชิดครับว่า ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ รัฐบาลของคุณอนุทิน จะรักษาสัญญาที่ให้ไว้ได้หรือไม่ และพรรคประชาชนจะใช้ไพ่ในมือของตัวเองอย่างไร เส้นทางสู่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ จะเกิดขึ้นได้จริง หรือสุดท้ายแล้ว ทุกอย่างจะจบลงที่การยุบสภา และเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่อีกครั้งคำตอบยังไม่มีใครให้ได้ในวันนี้ และมันคือเรื่องที่เราในห้องข่าวข้างบ้านแห่งนี้ ต้องคอยจับตาดูไปพร้อมๆกัน